สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะนะคะ สวนมารี แล้วก็วันนี้เจอ ในสวนนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นลิลลี่หรือเวครูสนะคะ เป็นว่านพับพึง เกี่ยวกับว่านๆนะคะ วันนี้ดอกเขาออกมาให้สวยงามนะคะ มีดอกตูมที่ยังไม่นั่นยังไม่บานก็อีกหลายดอกนะคะ วันนี้เขาบานแค่2ช่อนะคะ บานแค่2ช่อนะคะ อันนี้กำลังจะบาน น่าจะบานคืนนี้ ส่วนมากไม้พวกนี้จะบานกลางคืนนะคะ เช้ามาเราก็จะเห็นพร้อมสวยเลย นะคะ นี่เลยนะคะ บานพร้อม นะคะ มีจำหน่ายนะคะ สวนมารีนะ มีจำหน่ายนะคะ มีจำหน่ายนะคะ หัวเล็ก หัวลูกหัวละ50หัวแม่หัวละ250นะคะ หัวแม่ไซส์แม่แบบนี้นะคะ แบบต้นแบบเง่าแม่ลูกเลยนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอามาให้ชมนะ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ มาให้ชมนะคะ สวยๆ นี่ก็คือจะประมาณนี้ นะคะ แปลงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปใหม่จ้า นะคะ อันนี้หลังช่อนะคะ หลังช่อดอกนะคะ แค่หลังช่อ แค่หลังดอกก็สวยแล้วนะคะ สีเขาสวย สีเขาได้ นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ